สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ คุณกับเขาหมดเวรหมดกรรมกันแล้วหรือยัง โอเค หัวข้อ คุณกับเขาหมดเวรหมดกรรมกันแล้วหรือยัง ขอดูซิ อืม โอเค ถามว่าหมดเวรหมดกรรมกันหรือยัง ต้องบอกว่าจริงๆอะหมด อ่ะ ถ้าตามไพ่นะ จริงๆอะหมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะ เนี่ยเป็นอิสระแล้วนะคะ แต่ หมายถึงว่าเรื่องของคุณกับเขาอะ มันคงจบแล้วแหละ คืออันเนี้ยเราพูดถึงกรณีที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะ เอ่อ ถ้าคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว คุณกับคนรัก รักกันดีอยู่แล้ว คลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณนะ เพราะว่าเราพูดถึงคู่ที่มีประเด็นคู่ที่แบบมีปัญหากันแบบจริงๆอะค่ะ เพราะดูจากไพ่เห็นไหม ห้าถ้วยสามดาบ เดอะมูน ออกมา คือ เป็นเรื่องที่อาจจะเหมือนกับเกินเยียวยาหรือให้อภัยไม่ได้ อาจจะมีเรื่องของการนอกใจ มีบุคคลที่สาม หรือการทำร้ายจิตใจกันแบบรุนแรง ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มัน มันเป็นอะไรที่ toxic อะ มันเป็น มันเป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมอะ ไม่ใช่คู่บุญ ไม่ใช่คู่ คู่ twin flame บางคนจะสับสนระหว่างคู่ คู่เวรคู่กรรมกับคู่ twin flame เพราะว่าคู่ twin flame มันจะมีเหมือนกับช่วงหนึ่งที่ต้อง เอ่อ separate กันที่ต้องแยกกันด้วยปัญหาอะไรบางอย่าง อาจจะแบบความไม่พร้อม ความยังไม่ตื่นรู้ของ ของ ใครบางคนหรือหรือทั้งสองคนอะไรเงี้ย ต่างคนอาจอาจจะต้องแบบแยกทางเพื่อไปเติบโตเพื่อไปเรียนรู้แล้วค่อยกลับมา reunion กันใหม่ แต่ว่า ความต่างคือคู่ twin flame อ่ะจะไม่ใช่คู่ที่ทำให้เราตกต่ำไม่ใช่คู่ที่ทำให้เรา เอ่อเจ็บช้ำเสียใจจนแบบ เป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานหรือแบบดึงเราไปอยู่ในจุดที่มันต่ำอะค่ะ เช่น ถ้าเขามีมีคนรักของเขาอยู่แล้ว เขายังพยายามมายุ่งกับเรา ไม่ให้เกียรติเรา ไม่ ไม่เห็นคุณค่าของเราอะ แล้วเอาเรามาเป็นมือที่สามมาเป็น มาเป็นเอ่อบุคคลที่สามให้คนอื่นเขาตราหน้าด่าเราว่าแบบเออเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย คือไม่ให้เกียรติกันละ ทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนของตัวเองอยู่ หรือบางคนอาจจะหลอกคุณก็ได้แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเลิกกันละ แต่ก็ไม่เลิกสักที จริง ๆ คือไม่ได้ตั้งใจจะเลิก แต่อยากได้คุณมาเป็น มาเป็นเมียน้อยหรือเป็นสามีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ถ้าเป็นกรณีแบบเนี้ย เราเรียกว่าคู่กรรม มันเหมือนแบบดึงกันฉุดกันลงต่ำ หรือว่าพากันไปในทิศทางที่ ที่ไม่ถูกต้อง พากันไปในทิศทางที่ที่แย่ลง จากชีวิตที่ดีอยู่แล้ว กลายเป็น ชีวิตตกต่ำลงอย่างเงี้ย ไม่ใช่คู่ twin flame นะคะ แต่ถ้าเจอกันแล้วมีแต่ทำให้ดีขึ้น การเข้ามาในชีวิตของของคุณเนี่ย การที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น ต่อให้เขา กับคุณจะต้องแยกห่างกัน แต่ช่วงที่ห่างกันอาจจะเป็นแรงผลักดันให้คุณได้ตื่นรู้ว่าคุณขาดอะไร คุณต้องเพิ่มอะไร คุณต้องพยายามในเรื่องไหน และเขาเองก็จะเหมือนเรียนรู้จากคุณด้วยเหมือนกัน คือต่างคนต่างเข้ามาในชีวิตกันเพื่อ เพื่อให้ต่างคนต่างเป็นคนที่ดีขึ้น อ่าแบบเนี้ยใช่คู่ twin flame แล้วก็จะมีโอกาสได้ reunion กัน แล้วพอมา reunion กัน คือทุกอย่างมันจะดีมาก จะเป็นคู่ที่แบบ อืม พลังงานดีนะคะ แต่อ่ะวันนี้เราพูดถึงคู่เวรคู่กรรม แล้วเราจะดูว่าคุณกับเขาว่าหมดเวรหมดกรรมกันหรือยัง เรามองว่าจริงๆอ่ะหมด มันจะหมดได้ แต่ว่า ไอ้ความเจ็บปวดความเสียใจอะไรเนี่ย มันยังอยู่นะคะ มันยังอยู่ ทีเนี้ยมันจะอยู่นานแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวคุณ คุณจะถือไอ้ความเจ็บปวดเนี้ย คุณจะเก็บมันเอาไว้นานแค่ไหนอ่ะ นั่นน่ะก็คือเรื่องของคุณ ถ้าคุณยอมปล่อยวาง คุณก็เป็นอิสระ ถ้าคุณ พยายาม move on พยายามเข้มแข็งตัดใจ คุณก็จะเป็นอิสระได้เร็ว มันอยู่ที่ใจคุณมากกว่า แต่จริงๆเนี่ย เรื่องของคุณกับเขาอ่ะ มัน มัน มันหมดแล้วนะ มันจบแล้วนะ อย่าพยายามยื้ออีกเลย อย่าพยายาม เอ่อ ถึงคุณจะรอเขายังไงอ่ะ เขาก็ไม่กลับมา หรือต่อให้กลับมาเขาก็ไปอีก มันอาจจะเป็นการกลับมาอีก อีกครั้งเพื่อมาทำร้ายคุณ แล้วก็ไปอีก เป็นครั้งสุดท้าย แต่จริงๆอ่ะ น่าจะเป็นส่วนน้อยนะ ที่จะกลับมา ถ้าจะกลับมาจริงๆอ่ะ นั่นหมายความว่าเป็นเพราะคุณอ่ะ ไม่ยอมปล่อยเอง อืม บางคนอาจจะแบบทนไม่ไหว สุดท้าย สุดท้ายก็คือตื้อเขา หรือพยายามที่จะมีตัวตนในสายตาเขา อะไรอย่างเงี้ย อย่าพยายามเลยนะคะ ให้มันจบเถอะ เพราะว่ากลับมาก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขหรอก อืม ถ้ามันจบตรงนี้ จริงๆ ส่วนใหญ่พลังงานส่วนใหญ่คือมันหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว นั่นคือจบแล้ว เขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับคุณอีกแล้ว จะไม่มาทำให้คุณเสียใจอีกแล้ว คุณก็อย่าพยายามเข้าไป เอ่อ ยุ่งกับเขา อย่าพยายามยื้อเขา อย่าทำให้ตัวเองเจ็บปวดอีกเลย ไปเริ่มต้นใหม่เถอะ อืม เริ่มต้นใหม่เถอะ ให้โอกาสตัวเองได้เป็นอิสระ คุณต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ ส่วนบางคนถามว่า เออ หมดเวรหมดกรรมแล้วทำไมยังเป็นทุกข์อยู่ ทำไมยังคิดถึงเขาอยู่ นั่นคือตัวคุณเองอะไม่ยอมปล่อยวาง เรื่องมันจบแล้ว หมายความว่าเขาจะไม่กลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว จะไม่มาทำร้ายคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอย่าพยายามวิ่งกลับเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปล่อยตรงนี้ พยายามที่จะลืม หรือว่าอ่ะถ้ามันลืมไม่ได้ก็แค่ปล่อยวางมันให้ได้ ปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ให้ได้แล้วไปเริ่มต้นใหม่ซะ อืม ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข ให้โอกาสตัวเองได้ ได้เจอคนดีๆ คนที่คู่ควร รักตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ รักตัวเองให้มากๆหน่อย อย่าทำร้ายหัวใจตัวเองอีกเลย อืม ความทุกข์ของแต่ละคนหรือความเจ็บปวดของแต่ละคนเนี่ย เราตัดสินไม่ได้ เราบอกไม่ได้หรอกว่าคุณจะใช้เวลานานแค่ไหน เพราะว่าจิตใจของแต่ละคนน่ะ ความเข้มแข็งมันไม่เท่ากัน บางคนอาจจะทำได้ในเร็วๆนี้ บางคนฟังคลิปนี้จบแล้ว ตื่นรู้ทันทีนะคะ ตื่นรู้ทันทีแล้วก็ move on ทันที เป็นอิสระทันที บางคนอาจจะใช้ระยะเวลาสักเดือนหนึ่ง หรือบางคนปีหนึ่งก็ได้ อืม แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นประเภทไหนให้รู้เอาไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเข้มแข็ง หรือเป็นคนที่ใจอ่อนไหวยังไง เมื่อคุณฟังคลิปนี้แล้วสิ่งที่เราอยากจะบอกคุณอยากจะเตือนคุณก็คือ มันถึงเวลาที่คุณต้องหันกลับมารักตัวเองนะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็เข้มแข็งเพื่อตัวเองนะ อืม ในเมื่อมันหมดเวรหมดกรรมไปแล้วก็อย่าพยายามสร้างเวรสร้างกรรมต่ออีกเลย หมดแล้วก็ให้มันหมดค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมีความสุขแล้ว ก็ควรจะมีความสุข โอเค ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ